ทำไมผู้หญิงกับผู้ชายเวลาที่อยู่ด้วยกันถึงเกิดความรู้สึกทั้งๆที่ไม่ได้ดูหนังเซ็กส์ค่ะ
น้องๆคงจะต้องต้องรู้นะครับว่าชายหญิงเนี่ยนะครับมันเกิดมาเป็นคู่กันนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดยิ่งถ้าเกิดว่าผู้ชายผู้หญิงนั้นยังมีฮอร์โมนอยู่เต็มที่เนี่ยผู้ชายจะเกิดความรู้สึกอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงส่วนผู้หญิงเวลาอยู่ใกล้ๆผู้ชายก็อยากจะให้ผู้ชายมาเกิดความรักเพราะฉะนั้นพออยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับผู้หญิงก็ดูว่าเออผู้ชายเขารักเราไหมผู้ชายก็บอกว่าเออดูหน้าตาแล้วมันเกิดซาบซึ้งขึ้นมาเกิดความรักพอเกิดความรักมันก็เกิดอารมณ์อยากจะมีความสัมพันธ์นั่นเป็นแรงขับดันตามธรรมชาติเป็นแรงขับดันตามธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชนเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะครับแต่ถามว่ามันเกิดขึ้นแล้วจะทำอย่างไรล่ะ เกิดขึ้นแล้วมันก็มีสองสามอย่างถ้าเกิดเรามีเวลาที่เหมาะสมเช่นแต่งงานแล้วเรื่องอะไรต่างๆแน่นอนแล้วเราจะมีความสัมพันธ์ไปมันก็เรื่องส่วนตัวของเราถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดในวัยเรียนนะเนี่ยเราปล่อยให้เข้าไปอยู่ในบรรยากาศอันนั้นแล้วเราไปเกิดมีความสัมพันธ์กันถูกไหมครับอะไรจะเกิดขึ้นตามมาเราอาจจะตั้งครรภ์นะครับโดยหาพ่อไม่ได้ผู้หญิงหรือผู้ชายไปทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รู้จะทำอย่างไรพ่อแม่ไม่ยอมรับให้เป็นลูกสะใภ้เนื่องจากมันง่ายเหลือเกิน นะครับมันก็เป็นปัญหาอีกนะครับฉะนั้นเราจึงต้องระวังว่าในวัยรุ่นนั้นโอกาสที่จะเกิดความใกล้ชิดและเกิดความที่เขาเรียกอะไรหนิดหนมอะไรเงี้ยนะสนิทสนมอย่างเงี้ยนะครับ จนกระทั่งจะเกิดวันนั้นเนี่ยมันมีบรรยากาศ ขึ้นมาถ้าเกิดบรรยากาศเป็นส่วนตัวส่วนตัวแล้วโอกาสจะเกิดพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าธรรมชาติเรียกร้องเข้าใจไหมครับ